บ่ม่วนเนาะ ถึกหลอกแล้วอ่ะ เอามาสร้างว่าแต่ถึกสาวเซกองหลอกเขาว่ะ
นะเอ้ย
หน้าดำสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
สบายเลยอยู่ในรถนะ
ที่ฮักแพงเบิดสุคู่สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดียามสีสวยๆหน่อยจักหน้อยเนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าเมืองท่าแตงพี่น้องเอ้ยเมืองท่าแตงแขวงเซกองเด้อเนาะตอนนี้นะบ่าวลาวพาเพลินน่ะอยู่แขวงเซกองเนาะก็คือตามที่เว้าในคลิปหั่นละอืมพาป้าเนาะป้าใหญ่จากกาฬสินธุ์พุ่นแหละเพิ่นพอดีเพิ่นเห็นแบบว่า
ว่า
มีผู้สาวคนหนึงนะอืมที่ว่าเพิ่นไปออกช่อง YouTube หั่นแหละว่าเพิ่นโสดสาวโสดจังซั่นจังซี่หั่นละแต่ก็ครอบครัวก็ค่อนข้างสิแบบว่าทุกข์ยากแหน่จักหน้อยเพิ่นก็เลยเกิดความแบบว่า อยากรู้จักหั่นแหละเนาะอืมอยากรู้จักก็แม่นอยากมาเบิ่งตัวจริง แต่เพิ่นก็บ่เคยคุยกันดอกว่าซั่นบ่เคยคุยกันจักเทื่อแค่อยากมาเบิ่งตัวจริงว่า ผู้สาวที่เว้าออกสื่อนะกลับมาเบิ่งตัวจริงแล้วมันสิคือกันบ่หั่นนะสิเป็นคือกันบ่และตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วถามมาสุดทาง มาฮอดฮอดเฮือนเขาเป็นที่เรียบร้อยเนาะได้ข้อมูลมาถามนำชาวบ้านนี่แหละนี่แหละคือเฮือนของเขา
แต่บ่ฮู้ว่าเขาสิอยู่หรือเปล่า
อันนี้ก็อีกปัญหาหนึ่งเพราะเราบ่มีข้อมูลติดต่อเด้เพราะว่าผู้สาวก็ว่าบ่มีโทรศัพท์อืมบ่มีโทรศัพท์ ถ้าเกิดว่าเว้าถือข้อกันนะมื้อนี้นะตั้งป้าเพิ่นสิซื้อเอาโทรศัพท์ให้พี่น้องเอ้ยตามที่เว้ากันไว้หั้นเด้คันว่าเว้าบ่ถือข้อกันแล้วก็เมื่อล่ะวะบ่ได้คิดหยังยาก <laughs> บ่ได้คิดหยังยากพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะลงไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่บ่ฝนตกตอนนี้ก็ดีเนาะฝนตกผู้ข้างนอกก็ดีเป็นเมฆเป็นหมอกนี่แหละเฮือนเพิ่นไปพี่น้องเอ้ยไปป้าป่ะกลมพลยุทธนี่สวนกาแฟพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
ถ่ายธรรมชาติ
ถ่ายธรรมชาติให้เบิ่งซื่อๆเด้อบาดนี้เนาะเพราะว่าเอาไปห้อง
เห็นมาบ่เจอคน
ไปห้องผู้สาวแล้วบ่เห็นบ่เห็นคนอยู่นะหั่นเนาะอืมฝนก็สิตกบาดนี้ฮะ
ดูว่าซั่น
ยังพูนๆเบิ่งดูพู
ฝนตกเชียงนองผลน่ะเด้เดี๋ยวนี้
อืม
หมู่บ้านเขาเจ้านี่น่ะ
จักสิได้เจอบ่ได้เจอเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะทางนั้น ป๋าใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นสิบ่กินแห้วซะบ่ หรือว่าจั่งใดก็ท่าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งท่าชมนำกัน เดี๋ยวสิไปถามมันเฮือนใกล้ๆนี่ก่อน เย็นแล้วบ่ห้องนะเย็นแล้วบ่
เห็นแล้วเลยแล้วตอนนี้
เปลี่ยนสถานที่นอนใหม่พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนมานอนใกล้ๆบ้านบ่าวลาวพาเพลินที่บ้าน จะเปิดไว้ผู้ใดเบิ่งก่อนนั่นน่ะ
เปิดฟังซื่อๆ
หลังจากที่ไป <laughs>
เออ
หลังจากที่ไปเซกองมาเนาะเออพี่น้องจากที่ไปเซกองขับรถอยู่เบิดมื้อวันนี้ก็ปานว่าเนาะ
เออ
มื้อนี้ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอด จากเซกองมาฮอดเซโน เนาะ ระยะทางโหหนักหนา พอสมควรพี่น้องเอ้ย มาสูบยาอยู่ห้องแอร์ใครอยู่ดอกจะอยู่ผู้เดียว มันก็สิอูดจะอยู่เบิดคืนอยู่นี่แหละ
เอ้ยโอ้โอ้ตัว
ใครดอกอยู่ผู้เดียว โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิกลับแล้วก็บัดนี้เพิ่นนอนพักผ่อนซะ เนาะ ถ้าไปต่ออยู่คลิปพุ่นแหละหลังจากที่ว่าเพิ่นไปหาสาวเซกองเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดปะ ไปหาสาวเซกองน่ะม่วนอยู่บ่
โว้ย บ่ม่วนแล้วเนาะ
บ่ม่วนเนาะ
อืม ถูกหลอกเนาะ
<laughs> ถูกหลอกแล้วว่ะเอ้า มาสร้างว่าแต่ถูกสาวเซกองหลอกเขาว่ะ
อืมถูกสาวใช้ของหลอกแล้ว
คันว่าคันว่าเขาหลอกเขาก็สิบ่หลอกแต่เจ้าติ
เขาก็หลอกเบิดนั่นแหละเนาะ
เนาะ เขาก็สิหลอกเบิด
อืม
อิหยังอันนี้ ให้เอาอิหยังมาปาไว้
เออ เขาก็หลอกเบิดเนาะหลอกเอาเงินเนาะ
อืมสบู่มาปาไว้
อืม
โอเคพักผ่อนซะเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
เดี๋ยวผมสิกลับไปก่อน
ครับครับ
ล็อกเด้อห้องนี้เด้อ
เออ
ตามนั้นแหละพี่น้องเดี๋ยวไปต่อกันอยู่เฮือนเนาะจังสิไปเว้า ต่อกันอยู่เฮือน เนาะ
ครับ
มาหาบ่าวลาวพาเพลินเป็นจั่งใดเขาฮู้แหน่
เออ
ต้อนรับแนวใด ไผรถไผมาจอดอยู่ เกี่ยวดอกไผมาจอดก็สร้างเขา ตอนนี้พาเพิ่นไปรับเพิ่นอยู่บ้านพักรีสอร์ท มากินข้าวพี่น้องเอ้ย เนาะมากินข้าวอะไรหลังจากที่ไปเซกองนำกันมากะ อ่าซื้อแนวอยู่แนวกินนั่นแหละเป็นปูเป็นปลามาเอ้มานั่งพี่โลด เป็นปลามาแล้วก็ สิมาแกงว่าซั่น มันหกแหน่จักหน่อยเด้อบักหำลูกเด้อนี่เด้อ นั่งรถตามสบาย บ้านๆเฮา อ่ะของเล่นได้ไหม ฮะ เพิ่นกำลังศึกษาเบิ่งสาวลาว ที่กำลังเปิดใจอยู่ ว่าสิไปหาคนใด บ่สาวลาวบางคนมันก็แบบ เขาทำงานโรงงานเด้เขาหยุดเฉพาะวันอาทิตย์
อันอันนี้เราบ่ได้ทำงานหยังเลย เราว่างตลอด
โอ้ คนนี้ก็ เขาเลิกสัมภาษณ์ไปแล้ว
บ่
แม่น สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาเพราะว่าอายเพราะว่า
อายกัน
อายบ่กล้าแบบว่า อายแบบคนข้างบ้าน คนใกล้กันนี่เขาเว้าให้หั้นนะ
อ่า
เขาเว้าให้แล้วอายเขา ข้อยละว่ามันสิเกี่ยวกันหยังเขาว่าเนาะ
อืม
เกี่ยวกันหยังคันเราบริสุทธิ์ใจหั้นนะ ยังบ่ทำ เอาหยังมานี่ป๊าดโตเอาเครื่องเพชรเครื่องพลอยมาอ้างเพิ่นอีก
ของเล่นบ่
อืมเอาเพชรมาอ้าง เพชรมาอ้างป๋าอ่าเพชรเพชรบักหำลุง ของเล่นไปเล่นบอลใหม่ไปลูกไป ไป อืมยังมานั่งนำ บ่ได้ย้านได้ลูกชายก็ดี
อืมดีแล้วบ่ย้านคน
บ่ได้ย้านแขกย้านคนนะ มาเฮาบ่เหลียวเบิ่งหน้าอีก <laughs> บ่ได้สนใจ
โอ้โน่บ่ว่าน
คันเพิ่นได้เล่นแล้วเพิ่นบ่ได้สนใจดอก
ไปพ้อผู้สาวหาวดงๆบ่ว่านน่ะ
แม่นบ่
<laughs>
อ่า
เออ
พ้อผู้สาวห่าวดงๆว่าซั่น
อืม
ไปพ้อผู้สาวชนเผ่า ตะกุกะตูเนาะอ่าชนเผ่ากะตู
เออ ต้นเขาประตู
อื ม ไวเนาะเราไปเนาะ
ไม่
มื้อวานนี้อยู่เซกองมื้อนี้มาฮอดอั่น เซโนพี่น้องเอ้ย
อืม
ดึก แต่ถามว่าสมหวังบ่ที่ไปน่ะ ผิดหวังเนาะ
ผิดหวัง <laughs> เป็นธรรมดาแหละมันก็มีผิดหวังบ้างมี
ผิดหวังแล้ว
สมหวังบ้างนะ
ผิดหวังแล้ว
มันก็บ่ดีซุคนล่ะ
เป็นได้ป๊ามาเห็นบ้านเห็นเรือนเลย มันก็ พอได้อยู่นะพอได้อยู่ได้เซา
มันเป็น มันเป็นแต่อยู่อยู่มันโล่งมันเป็นการส่วนตัวอยู่เนาะ
แม่นส่วนโตเลยล่ะ
เออ บ่ ผมว่าผมบ่ติดกันเลยเด้ หลังคาตกกันบ้านแม่ติด บ้านอัน
อันนี้ส่วนโตเลยล่ะ
โอ้ย
แบบ
ต้นโต
บ้านห่างๆหั้นนะ
ผมว่าสิไปอยู่แบบนี้นะอยู่นาผม
สิไปอยู่นาเนาะ
เออเพราะว่าน้ำไฟมันสะดวกนะอยู่นาก็ได้ ที่ก็สะดวกแบบนี้ล่ะ
ขอให้สมหวัง ขอให้สมหวังเด้อ
<laughs>
ขอให้สมหวังขอให้สมหวัง
บ่ขออยู่เป็นโสดนะก็บ่คันบ่ได้
อยากอยู่เป็นโสดอีก
อืม
อืม
บ่คนลาวลาวว่าลาวบ่เอา
คนนี้บ่
อืม
คนนี้บ่เอาอันบ่เอาผู้บ่าวลาว
อืมเอาว่าสิผู้ว่าลาวตก
หาศึกษาเบิ่ง ชื่อได้ใด
ชื่อดา บ้านลาวก็อยู่ซีโน่นี่เด้
ไผวะคน แต่ว่า เราบ่เคยไปสัมภาษณ์อะไรบ่รู้
นี่เด้ผู้ลาวสัมผัสเราได้
คิดว่าบ่เคยไปแล้วบ่รู้ ฮะ หยังเกาะ เจ้าก็ยังติดตามอยู่เนาะสาวน้อยเจ้านี่เนาะ ไม่เคยคิดว่าจะมีแบบนี้ เบิ่งเนาะ เจอสาวเซกองแล้วพี่น้อง
<laughs>
สาวเซกองเฮ็ดให้เซมาเซโน
อืม
มาเบิ่งเด้อว่ายังสิลงคลิปอีกบ่ หลังจากที่เราไปฮู้
อ่า
ที่เราไปฮู้ความแล้วนะแบบว่ายังสิไปถ่ายคลิปคนนั้นลงอีกอยู่บ่นะถ้าเบิ่ง อืม ก็เป็นกำลังใจให้ป้าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ บ่ บ่น่าสินานดอก บ่โดนบ่นานดอกเดี๋ยวเพิ่นก็ กลับแล้ว กลับกาฬสินธุ์แล้ว ก็มีคอมเมนต์ ในทางบวกก็หลายอยู่ทางลบก็หลายเด้เจ้าเข้าไปอ่านอยู่คอมเมนต์น่ะ
อืม
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
เป็นจั่งใดปลื้มอยู่บ่เห็นอ่านคอมเมนต์นี่
โอ้ จั่งซั้นแหละ
บางคอมเมนต์ก็ปลื้มอยู่บ่
อืม
บางคอมเมนต์ก็ อยากเว้าหยังอยู่บ่ อยากเว้าหยังให้เขาเข้าใจอยู่บ่
<laughs> ก็เว้าอยู่
แล้วเขาเว้าไปติ เขาเว้าหยังแบบว่าเขาเข้าใจหยังที่ว่าที่เข้าใจเราผิดหั้นนะเจ้าก็เว้าไป ในสิ่งที่
มันจักสิเว้าอิหยังเนาะบ่มีอิหยังสิเว้า
คนแต่ละคนเนาะมันก็สิไปหาความคิดกันบ่ได้
แม่น
ก็คือเจ้าเว้าหั้นแหละ เราน่ะตั๋วคนอื่นได้แต่เราตั๋วใจเจ้าของบ่ได้
แม่น
เราตั๋วตัวเราเองบ่ได้
แม่น
คนน่ะแม่นบ่พี่น้อง
แม่นแม่น
ถ้าสิหลอกคนอื่นน่ะหลอกได้แต่หลอกตัวเองหลอกไม่ได้
คน บ่หลอกบ่ได้แล้ว
หลอกใจตัวเองก็หลอกไม่ได้
หลอกบ่ได้
ผู้นั่งเว้าอยู่นี่ก็คือกันนี่หลอกหลอกเจ้าของหลอกบ่ได้
หลอกบ่ได้แล้ว หลอกแต่ผู้อื่นน่ะได้
แม่น
<laughs>
อืม โอ้ดาวใจเย็นเดี๋ยวก็จะได้กินข้าวจักหน่อยยังกินข้าว กินข้าวแล้วก็ อย่าว่ากันสิเดินทางไปทางใดกัน กินข้าวกินน้ำก่อนแล้ว แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็เพิ่นนอนอยู่เพิ่นบ่ได้พัก
แต่ว่าแต่ว่าเราบ่น่าเฮ็ดจั่งซั้นเด้อบาเล่เนาะ เราเฮ็ดโอ้เสียภาพพจน์เจ้าของ
ครับ
แล้วก็เสียหมู่ไปนำแม่นบ่ล่ะเนาะหมู่ก็เสียหายไปนำ
ก็ก็เสียอยู่
มันก็ บ่ดีปานใดล่ะหวะเนาะเว้าแล้วเนาะ
มันก็ คันสิเว้าหลักๆแล้วมันก็ เขาก็สิเสียหลายกว่าคนอื่น
แม่น
เพราะว่าเขาเป็นคนเริ่มคนเฮ็ดหั้นนะ
อืม
อ่าแต่ก็ภาพลักษณ์มันก็โดยรวม
โดยรวมเนี่ย
แต่ก็ คือแบบว่า หนักๆก็คือเขาสิโจมตีเจ้าหั้นแหละคนเดียวหั้นนะ
ฮ้ยมันจบสิหยังข้อยข้อยบ่มีเรื่องเลย
บ่หมายถึงโจมตีคนนั้นหั้นนะ
เออ
ที่คนที่เป็นคนเริ่มคนเฮ็ดคนที่ออกความคิดความเห็นนั่น
เออ
ที่พาเขาเฮ็ดนั่น
เออ
คนอื่นเขาก็สิแค่มองผ่านๆแต่ว่าหมอนี่คือแบบว่าเบิดความเชื่อถือแล้วอิหยังประมาณนี้หั้นนะ
อืมเออ
เชื่อบ่ได้แล้วแบบนี้หั้นนะ
เราก็เว้าเด้เนาะคลิปเราว่าอั่น คลิปผมนี่ถูกสีแดงเทื่อหนึ่งแล้วว่าซั่นเราว่า
อ๋อ
เราว่านั่นนะบ่ได้ถ่ายทำเป็นสองอาทิตย์พู้นเราว่า
บ่สีแดงก็คือแบบว่า มันมันผิดกฎนั่นแหละผิดกฎของ
อืม
YouTube เขามันก็
อืมผิดกฎ YouTube บ้านนี้เขา บ่ให้เฮ็ด YouTube แล้วเทื่อหนึ่งแล้ว บ้านนี้ว่าฝั่งไทยที่ช่วยลาวก็จั่งได้คืนมาเฮ็ดว่าซั่นนะว่า
อ๋อ
เออ
แต่ แต่คนเราน่ะ ถ้าว่าเฮ็ดผิดไปแล้ว เราก็ออกมาขอโทษอันนี้เขาก็ให้อภัยอยู่แล้ว อ่าก็ต้องให้อภัยกันแล้วก็
เออ
สิบ่เฮ็ดอีกแล้วอิหยังประมาณนี้ แบบว่า
โอ้ ยมันก็สิ
ผู้เฒ่าบ่ถึงการแบบนี้นะป๋าก็ออกมาแบบนี้เออแบบ เอฟ ซี ก็ให้อภัยแบบนี้อะ ต่อไปสิบ่เฮ็ดอีกแล้วเราก็แบบ แบบว่าเขาเรียกว่าหยัง ปฏิญาณตนอ่าปฏิญาณตนสิบ่เฮ็ดเราก็ต้องเฮ็ดให้ได้
กลับใจ
กลับใจเด้
โจรกลับใจเขาเลย
แม่น
<laughs>
โจรกลับใจ
โจรกลับใจ
<laughs>
เออ
เนาะ เจ้าหน้าสิเทื่อหน้านี่ บ่มีแบบว่าสาวอัตตปือเนาะเราสิได้ไปอัตตปือกันอีก
มีอยู่เด้แต่ปืนก็ได้
บ่มีไผเฮ็ดเจ้าเห็นอยู่บ่ติดตามเขาอยู่บ่
แต่ว่า ข้อยก็ลืมเป็นลืมๆแล้วข้อยเบิ่งเทื่อหนึ่ง
เพราะอัตตปือมันลาวใต้สุดเด้เราสิได้ไปอัตตปือกันบาด จาก
บ่ไปดอกลาวใต้น่ะคันไปไปลาวเหนือน่ะเนาะ
ไปลาวเหนือบ่
เออ
อ่าแม่น
ขึ้นเนาะเวียง
ไปลาวเหนืออ๋อตัวลาวเหนือแห่งไกลสุด
ว่าไปค้างอยู่พุ่นในเวียงพุ่นน่ะแม่นล่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่นลาวเหนือนี่ไกลสุดเลยตอนนี้ แต่ลาวใต้นี่ก็ยังว่าไกลแล้วเจอลาวเหนือนี่แห่งไกลสุดอีกจากบ้านบ่าวลาวไปนี่นะ
แม่น แต่ว่าลาวเหนือใจดีเดะมีมีใจดีกว่าเดะ
แม่นบ่ครับ
เออตามผมเบิ่ง
ลาวเหนือนี่แฮ่งแบบว่า มันสิเป็นตาแบบ
เป็น
มันก็สิแบบ อืมหยังก็แบบว่าธรรมชาติเขาหรือว่า
เออ
บ่อนอยู่อาศัยเขามันน่าสิแบบ
ธรรมชาติเขาก็ยังอยู่แบบเก่าหลายนะแม่นบ่ลาวเหนือเนาะ
ยังสิเป็นตาอยู่บ่ทาง
อืมเป็นตาอยู่
เราไปนี่บ่จักเนาะ
แม่น
ลาวเหนือ ลาวใต้ไปมาแล้ว เหลือแต่ลาวเหนือ
อืม
บ้านนี้ ไผน้อสิอยู่ลาวเหนือบัดนี้เนาะ พวกที่ว่า อ่า YouTube ทางฝั่งลาวหั้นนะ
อืม
เราก็บ่ได้ติดตามคือกัน
แต่ว่าลาวเหนือนี่นั่นนะผมเบิ่งเบิ่งนะบ่มีผู้ใครถ่ายเดะ
สาวคำมงคำม่วนนี่บ่ไปบ่
แต่ใส่คำม่วนติ
ท่าแขกนี่แหละนี่แขวงคำม่วนนี่
ฮ้วยสิไปไสล่ะบ่อันนั้นมันบ่มีเด้เนาะบ่มีหม้องไปบ่ได้เบิ่ง YouTube จักเทื่อ
บ่ได้เบิ่งบ่
บ่
แต่ว่าติดตามสาวคำม่วนก็งามคือกันเด้สาวคำม่วนก็มีคือกันเด้
อ้าวเจ้าก็แนะนำมาติล่ะ ผู้เจ้าไปถ่าย สาวคำม่วน
สาวคำม่วนเนาะ
อืม สาวใด
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็สิเป็นคลิปตั้งแต่เริ่มๆเนาะคือเฮามาเว้าให้มันจบคลิปซื่อๆตั้งแต่เริ่มไปพู้นแหละ ไปเมืองท่าแตงพู้นน่ะเซกองเนาะแล้วก็พาเพิ่นมาพักบ้านพักตอนเช้าก็ ไปหักมากินข้าว เนาะกินข้าวแล้วก็จั่งสิไปกันต่อไปทางใดกัน ได้กินอันนั้นซุปหน่อไม้มาส้มไม้แล้ว แกงหน่อไม้ตอนนี้กำลังแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากด ซื้อปลากดมาจากตลาดปากเซ ตลาดดาวเรืองเนาะ ปลากดพี่น้องไว้มันถือเพิ่นว่าแท้นั้น แม่นแท้แล้วมันบ่ได้ถือกันปลากดปลาน้ำคลองน่ะบ่ถือ อืมแพงคือกัน อยู่เซโนนี่แฮ่งแพง เพราะมันไกลเดเซโนต้องไปเอามาจากสวรรค์พุออกมาขาย เป็นหยัง อ่าฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้ป้าเพิ่นแหน่ ป้าใหญ่กาฬสินธุ์เนาะ เราก็ได้ เป็นพ่อหมายพี่น้องเอ้ย หมายมาสองปีสามปีพู้นแหละเราว่า บั้นปลายชีวิตก็ ก็อยากมีแบบว่าอยากไปใช้ชีวิตอยู่นำไร่นำนาอีกกับกับคู่ชีวิตเราหั้นล่ะถ้าเป็นไปได้เนาะป้าเนาะ
อืม
ถ้าสิมีเนาะ
ครับผม
ถ้าแบบว่าเรายังมีหลงเหลืออยู่หั้นนะสายนอกสายแนนเราก็น่าสิได้ไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นแบบว่าใช้แบบมีความสุขหั้นแหละบั้นปลายชีวิตอยู่กันสองเฒ่าลูกก็แบบว่าเขามีครอบครัวเลยเดะแบบโดนๆเขาจั่งมาเยี่ยมมายามแนวนี้หั้นนะเราก็อยู่ของเราไปเนาะ
อืม
หากเจ้าก็ยังสิเอาลูกอยู่บ่ป๋า
ก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่ฝ่ายหญิง <laughs> อืม
ยังสิมีลูกอยู่บ่เนาะ
จังว่า
เออรุ่นนี้แหละยังสิมีลูกอยู่บ่บ่เอาดีกว่าบ่เอาดีกว่า
มันก็แล้วแต่เด้อ
แม่นๆบ่ขอแนะนำบ่ขอแบบเห็นดีบ่เห็นดีนำดีกว่าบ่เอาดีกว่าเบิ่งลูกเบิ่งหลานไปแล้วพอย้านแบบบ่แบบว่าเราย้านมันมีแบบว่าผลข้างเคียงสมมุติว่าอันนี้เว้าพื้นแบบว่าคนที่ว่าวัยสูงอายุแล้วแบบว่ามาเอากันมามีลูกนำกันแล้วเราย้านแบบว่าลูกนี่แบบว่าสิบ่สมบูรณ์หั้นนะแบบว่าเวลาเขาออกมาแล้วแบบมันสิบ่ค่อยสมบูรณ์หั้นนะสิบ่ค่อยแข็งแรงแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยแม่นบ่บักหำลูกโอ้ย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 สบายดีดูหะถูดูถูๆสบายดีสิถูดูอ่าไปแล้ว <laughs>